กรี๊ดคู่จิ้นสุดฮอตคู่นี้เลื่อนขั้นสู่คนรัก เผยความสัมพันธ์ที่เกินกว่าพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นวายชื่อดังระหว่างซีพฤกษ์พานิชและนุนิว ชวรินทร์ เฮริสวิริยะวงศ์โดยทั้งคู่มีผลงานแรกคู่กันคือ นิ่งเหี่ยก็หาว่าซื่อ Cutie Pie Series เสิร์ฟเคมีจิ้นกระจาย จนแต่ละ EP คว้าเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งหลังจากออนแอร์ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็มีผลงานคู่อื่นๆมากมาย มีแฟนคลับหลงรักและติดตามทั้งคู่ทั่วเอเชีย ล่าสุดซีนุกนิวได้เปิดใจเล่าเรื่องราวต่างๆผ่านรายการ Woody FM ซึ่งทั้งคู่นั้นรู้จักกันมาเกือบ 2 ปีแล้ว ความสนิทสนมนั้นเกิดขึ้นไวมาก เคมีเข้ากันจริงๆ ถามถึงความสัมพันธ์ของพวกเขา ซีบอกว่าไม่รู้จะนิยามยังไง รู้สึกมันมากกว่าพี่น้อง เพราะผมลองประเมินในใจตัวเองคำว่าพี่น้องมันไม่ได้ลึกซึ้งหรือเป็นแบบนี้ นิยามได้เหมือนกันครับ คู่รักใช้คำว่าคนรักได้เลย เพราะรู้สึกว่าทำอะไรเหมือนคู่รัก ดูแลเป็นที่ปรึกษา เคยพูดกับนุนิวว่าเฮียก็ยอมหนูคนเดียว